สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ iTah Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องพัสดุของร้านพิมรี่พายนะครับ คือเราเนี่ยสั่งพิมรี่พายมาอยากได้มากเนี่ยคือผักอบกรอบที่เขากำลังฮิตกันนะครับ เป็นแบบ snack กินเล่นเลย เรามาดูกัน กล่องนี้เขาแบบ เป็นสวยมากเลยนะครับ ก็คือรู้เลยว่าเป็นของพิมรี่พายแน่ๆนะครับ มาดูกัน โอ้โห อย่างแรกที่เจอคือ bubble ก่อนเลยครับ เขาอัดแน่นมาก กลัว กลัว พาม ก็คือกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ ขออนุญาตตัด นี่นะครับ อบกรอบแม่อีพิม ในราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยว ครึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าในเนี้ยมีอะไรบ้าง ผักชนิดไหนบ้าง แล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน มาดูกันนะครับว่าผักอบของพิมรี่พายครึ่งโลเนี่ย เราจะได้ผักกี่ชนิดแล้วได้อะไรบ้าง อร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวเรามากินกันให้ดูครับ ถุงนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มาดูกันครับ กลิ่นนี่ ถือว่าหอมมากเลยนะครับ โอ้ ทำไมเม็ดมะม่วงเยอะจัง มีทั้ง มันพุทราจีนไหมเนี่ย เห็ดหอม มันฝรั่งอันนี้เหมือน เป็นไฟเลย นี่อะไรกระเจี๊ยบ มาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะ มันฝรั่ง คล้ายๆขนมกรุบกรอบชนิดหนึ่ง โอเค อร่อย ต่อไปอันนี้ ฟักทอง อันนี้อร่อย เพราะว่า ความหวานของฟักทองเนี่ยยังมีอยู่ ต่อไป ถั่วฝักยาว อืม อันนี้ก็หวาน หวานถั่วฝักยาวนะครับ เห็ด น่าจะเป็นเห็ดหอม อืม ความกรอบ ไม่รู้สึกว่าเป็นเห็ดเลย มีความหวาน กระเจี๊ยบ แต่มัน เมือกๆนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นพุทราจีน หวาน อร่อย ต่อไปไฮไลท์เลย เม็ดมะม่วง หิมพานต์ อืม อร่อย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบีทรูทหรือเปล่านะ ใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะ อืม ได้ยินเสียงไหม นี่ไม่มีไมค์นะเนี่ย อร่อยครับ และนี่นะครับก็คือผักแต่ละชนิดที่เราได้มานะครับ รวมเป็น แปด ชนิดนะครับ ก็มีถั่วฝักยาว มีมันฝรั่ง มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีเห็ดนะครับ มีฟักทอง มีพุทราจีน มีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีอันนี้น่าจะบีทรูท นี่นะครับ เราแต่ของเราเนี่ยพิเศษตรงที่เม็ดมะม่วงของเราเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งแฮปปี้มาก ชอบกินอยู่แล้วนะ ขอบคุณตาแม่อีพิมด้วยนะครับ คุณลิพาย ถ้าเรียงลำดับความชอบส่วนตัวนะ เรียงจาก น้อยไปมาก จะเรียงจาก อืม มันฝรั่งก่อน รู้สึกแบบ เฉยๆ แต่ก็กินได้ แล้วก็บีทรูท เรียงขึ้นมานะครับ แล้วก็ กระเจี๊ยบ เอ่อ ถั่วฝักยาว เห็ด แล้วก็พุทราจีน ที่ชอบที่สุดสองอันดับแรกนะครับ ก็คือ ฟักทอง และ ผมว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนผมแหละไม่แปลก กินแล้วมันเพลินนะครับก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ผมให้ที่หนึ่งเลยอร่อยเพราะว่ามีความมันมีความสดแล้วก็เต็มเม็ดนะครับไม่ไม่หักถือว่าเป็นเกรดที่ดี ใครที่กำลังมองหาเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากกับราคานี้นะครับ และนี่นะครับก็คือ รวมผักอบ ของพิมรี่พายนะครับ ถุงนี้ครึ่งกิโลสามร้อยสามสิบบาทนะครับค่าจัดส่งเหมารวมกับทุกอย่างเลยที่สั่งในออเดอร์นั้นๆนะครับเก้าสิบเก้าบาท ถือว่าคุ้มค่าครับแล้วก็กินเป็น snack เป็นของทานเล่นได้แล้วก็ เอ่อดีต่อสุขภาพด้วยนะครับดีกว่าไปกินขนมขบเคี้ยวอื่นๆนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับใน iTah Channel นะครับยังไงวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ